สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ส.เจริญพัฒนาค่ะ วันนี้พามาดูงานขัดค่ะ ปกติน่าจะเมื่อวานก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ แต่พอดีเมื่อวานช่างของเราติดธุระค่ะ เลยไม่ได้มาขัด ก็เลยได้มาขัดวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เกือบจะเสร็จแล้ว
ช่างสีหลายตำแหน่งช่างสีมีทำงานหลายตำแหน่ง
<laughs> เหลืออีกนิดเดียวแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ขัดได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ประกอบเมื่อเช้าแล้วค่ะ สายันประกอบเมื่อเช้าค่ะ สีก็จะขัดได้ประมาณนี้แล้วค่ะ วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเสร็จอยู่ค่ะ เหลือนิดเดียว โอ้โห จ้างคนมาขัดปุ๊บหน่อยสายันหนีไปนั่งกินโค้กสบายใจอยู่ที่นู่นเลยค่ะ เนี่ย นั่งสบายใจเลยค่ะ มานี่ไปนั่งทำอะไรที่นู่น นั่งทำอะไรที่นู่น ฮะ ไปนั่งทำอะไรที่นู่น
น้ำน้ำ
ไกลเกิน นั่งกินที่นี่ก็ได้
น้ำน้ำ
ไปนั่งให้กำลังใจอะไรไกลเท
สนใจต้นไหนต้นกระท่อม
<laughs>
ติดต่อช่างสีได้ นี่บริการส่ง แต่สาวๆส่งให้ฟรี
สาวสวยส่งฟรีนะ
สาวๆส่งฟรี
ท้อเลยอย่างนี้
<laughs>
นะนี่ถึงไหนแล้วนี่โอ้ช่างวันนี้ช่างเร่งมือเต็มที่เลย
จะเสร็จแล้ว สวยแล้ว
สวยแล้วเตรียมเลยแล้วช่าง
เอาไม่ต้องลงสีหรอกอย่างนี้เลย
ช่างนี่ทำได้ทุกอย่างนะช่าง
อีกอย่างก็ ตะยันก็มัวแต่ให้ช่วยเนาะช่วยทำนู่นทำนี่ก็เลยขัดเสร็จช้า
ก็ทำ นี่ช่างลงมือแต่เช้าเลยนะจัด ขัดสีเลี่ยมเลย
พอตามนี้
หรือแต่เหล็กเลยนะ ชุดนี้ก็
จะได้สนิม
<laughs> ขัดยากหน่อย ประมาณนี้แหละ ชุดนี้ก็ขัดประมาณนี้
นี่นะ
แล้วก็เหลือขัดชุด หูจับไก่
อันนี้มันขัดได้แค่นี้ไหมตัวนี้มันขัดได้อีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ขัดเดี๋ยวเก็บ
ขัดได้อีกใช่ไหม
พรุ่งนี้อาจจะได้ยิงสีนะ ได้ยิงไหมโอ้
ตรงพื้น
พรุ่งนี้ใส่ลูกเลอร์ยังทันได้ยิงสีแล้วปั๊มลม
ยิงได้ไงปั๊มยังไม่มาเลยปั๊มแม่งส่งไปสุรินทร์
ส่งตะเลิดบ้าน บ้านอยู่บุรีรัมย์ส่งไปสุรินทร์อีกแล้ว
<laughs>
เหมือนพัดมาเมื่อวานเนาะ
ผัดมาเมื่อวานเหมือนกัน
ก็ส่งไปสุรินทร์ เห็นเราจะไปซื้ออะไรที่นู่นหรือเปล่า เลยส่งไปดักเราเลย
<laughs> สองรอบแล้วเนี่ย คนส่งเจ้าเดิมด้วยนะ
เอานี่ น้ำล้างก่อนไหมบอ
ไหน
เนี่ยน้ำเล็บ
สนิมสนิม
สนิม แล้วฝุ่นมันเกาะเต็มเลย
กระเป๋าไง
เปล่าเอาอะ มันก็รอไปก่อนรอปั๊มก่อน <laughs> ปั๊มลง
เป่ายังไม่ได้สะอาดเนาะ
สะอาด
เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดไหม
เอาอีกแล้ว
แล้วมันก็น้ำเหมือนเดิมมันก็สนิมเหมือนเดิมเลยแล้วพี่มันก็ไม่พ้นอะ
ชุบน้ำเอายิงเลยดีกว่ากันอ่ะ
<laughs> นี่ได้เป็นยิงก็มีเลย
<laughs>
ยิงกระจุยกระจายเลย
สนิมสนิม
นี่เดี๋ยวล้างตอนนี้
ไม่ติดหรอก
ยังไม่ล้างเลยทีนี้
ไหน เอาแล้วรออะไรทำไมไม่ล้าง
เดี๋ยวขัดสีเสร็จก่อน มันฝุ่น
เอาก็
แคะขี้ดินก่อน
อืม
โอ้นี่น็อตอะไรเนี่ย เนี่ย มีน็อตอีกแล้ว
ตั้งนานไม่แค่นะพอตั้งกล้องถ่ายคลิปปุ๊บขยันเลย
โอ้แล้วเมื่อกี้ตัวเองน่ะไปนอนนู่นน่ะนอนบนเปลนู่นใต้ต้น
<laughs>
มะพร้าวน่ะ โอ้ฝุ่น
พักเอวหนูมันนั่งรถไกลเนาะจากสุรินทร์
มัวนั่งรถก็นั่งเฉยๆคนขับก็ขับจนนี้ทำบาป
<laughs> แล้วก็พักผ่อนก่อนพักเหนื่อยเนาะ
แกะไว้ดีแล้ว เนี่ยตรงนี้เป็นที่ถอดแน่นอนนะถอดเติมน้ำมันหรือเปล่า
ไหน
เนี่ย แน่นอนเลย
ลบสิ
นี่น็อตนี่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีเลย
เอออาจจะใช่หรือเปล่าดูได้ไหนลองดูตรงนี้ได้มันต้องมี
ไม่อันนี้คนละนั่นกันเลย
ไม่มีอ่ะโอ้มันต้องไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
คนละ ใช่ คนละอย่างกัน
อันนี้มันก็ไอ้ตรงข้างนอกตัวนี้
อาจจะได้ประกอบนะวันนี้ประกอบได้ประกอบแน่นอนวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะ พาดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะ
อืม
ว่าประกอบจะเดินฝั่งเนี้ยเมื่อเช้าผมประกอบฝั่งนู้นนะประกอบ อย่างรีบนะเพราะว่า
ปวดหัว
เมื่อเช้าอ่ะผมจะต้องไป ซื้ออะไรเลยนะครับ แต่ซีลชุดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับซีล ตัวเพลาหลังเนี่ยเพลาสามเนี่ย
อืม
ได้มาแล้วประกันหาโจ้ มันอยู่ข้างในครับ
วิ่งหา
ซีลนะอยู่ข้างในแล้วเราก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราไม่เคยถอดอ่ะ
ไม่ปวดหัววะ
แต่เราซื้อมาไว้เป็นสำรองนะตัวหนึ่ง
ซื้อมาละหนึ่งตัว
ถ้าฝั่งนั้นรั่วก็ถอดเปลี่ยนเลย แต่ก็ต้องถอดเหมือนกันอย่างนี้แหละฝั่งนู้นนะ
ใช่แล้ว
ใช่
เรียนเกือบจะใส่ทั้งสองตัวแล้วเมื่อเช้า
แล้วก็ใส่สองตัวก็ได้
ใส่ได้แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็น
อย่างทนเลยถ้าใส่สองตัวนะ ว่าทนนะ อุ้ยเม็ดข้าว โอ้แม่สาวน้อยเย้
เดี๋ยวจะ พา FC ไปดูนั่นก่อนที่เองล้างเมื่อกี้ชุดเฟือง นี่ค่ะ โอ้ สายัน สายันเพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้ค่ะ ล้าง จะ เตรียมประกอบค่ะ ล้างทำความสะอาดหน่อย ตัวนี้ก็ จ้า ถ่ายคลิปอยู่ไม่ว่างจ้า นี่ค่ะมันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้สายันสงสัยน่าจะไม่ได้ล้าง ถ้าล้างคงสภาพไม่น่าจะแบบนี้ <laughs> อาจจะล้างแค่ตัวนี้กับตัวนู้น น้ำ อันตัวนี้ค่ะ ไอตัวนี้ก็ มันแตกยังไงวะ เฟืองสอง เฟืองสอง เฟืองสองมัน เป็นอย่างนี้
จะเดินไปไหนหรอวะ50ไอ้ตัวนู้นไปไหนไอ้เช้าก็25
เย็นนี้ก็น่าจะได้ประกอบอยู่ค่ะ
100แล้วเนาะ เอาสายน้ำ
เอาลืมขอโทษขอโทษ
เอาสายน้ำให้ก่อน
ลืมค่ะสายันใช้เอาสายน้ำ อ่ะ
ลมเราก็เตรียมมาแล้ว โอ้ลากมาไกลเลยอ้อมโลก
เดี๋ยวมันพันกับตาช่างเนาะ
ก็ช่างสิ ก็ช่างสิ รีบเปิดน้ำให้หน่อยพี่ชัยไปทุกคนเลย
เออไอสายก็ใช้คนอื่นทำให้เปิดน้ำมันยังไม่เปิดเองอีกนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวล้างก่อนพี่ พี่นุ้ยก็ยังไม่ทันมาเลยวันนี้
ไม่แปลง เออ
มาแล้วมั้ง
พี่มงคล
พี่มงคลมาแล้ว นั่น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 ถ่ายเลย น่าผู้ใดมา
อุตส่าห์คิดแต่ว่าพี่นุ้ยจะมาได้ก่อนเนาะวันนี้
พี่มงคลมาก่อนนะ
วันนี้ยังได้พี่มงคลมาก่อนอีก
โอ้เอ้าทำไมขี่กลับไปนู่น
อ๋อ ร้อนไปจอดในร่มเพราะว่า
อ๋อ
เมียแกมาด้วย
ไม่ลงมาเล่นเลย
บอกว่าจะเอาน้ำล้างมันก็เอาล้างแล้ว <laughs>
เอ๊ะพูดไปเพราะก็ช่างใหญ่เลยนะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวหักเงินเดือนนะ
อ้าวตัวเองเป็นลูกน้องตัวล่ะ
ไปล้างข้างในก่อน
ไอ้จุ้ย อู้ใส่ยัน
แฉะอีกแล้ว
สายยันวู้คุณตีนเถอะวะ
อะไร
<laughs> ฉีดไม้เปียกคนอื่นเนี่ย นั่นแหละนี่
เกินไป
ทำไมเสื้อนี้วะที่ว่าคุณ
ไม่รู้อะ
จะต้องเอาแปรงน้ำมาขัดด้วยไอ้ที่เป็นลวดๆนั่นน่ะ สายยัน
เนาะ หนูไม่รู้อะหนูนอนนา
มัน ตั้งใจเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้ตั้งใจหรอกมันเจตนาเลยเจตนาให้คนอื่นเปียก
ตามไม่อยู่ ไปไหน โอ้ เขาล้างอย่างนี้เลยบ่
ครับผม
เดี๋ยวมันไม่สะอาด
มา
ได้อะไร
ของฝาก
ของฝาก
วันเด็กวันเด็กอี
วันเด็กไง
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่เด็กแล้วนะเด็กกินเลย
ให้เด็กน้อยเอา
วันเด็กวันเด็ก
โอ้
เออ
นี่รู้สึกเหมือนหนวดหายคราว
โอ้ นวลหายบ่
เย้
โอ้ FC บอกไม่ได้ดูคอมเมนต์
วันเด็กไง ไม่ วันเด็กเขาไม่มาทำตัวให้เด็กหน่อย
วันเด็กต้องทำตัวให้เด็กหน่อยเจ๊เขียวพูดถูกนะ FC บอกว่าโอ้พ่อหนุ่มทั้งสองคน ไปแต่งหน้าแต่งอะไรหน่อยเลย ต้องรีบโกนเลยนะ
FC ว่าไงนะ
ฮะ
ว่าไง FC
ไปแต่งหน้าหน่อย
มาผมด้วยเหรอ
ทั้งสองคนเหรอเมื่อวาน
เอาละเอาละ ว่าผมอ่านแต่คอมเมนต์เจ้าของก็
บอก
ไม่ได้ไปดูของพี่เลยทุกวัน้นี้
โอ
หรือว่าไปดู
นะโอ้ยช่องดังแล้วคอมเมนต์เยอะนะ
ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ยังไงนะแบบ
ต้องตอบ
หรือว่าเข้าไปดู
งานมันเยอะมากกว่า
อัดมาแล้วบอก
อ่านมาแล้วจ้ะ
นั่ง ดูคลิปน้องนะเมื่อกี้
นะ
จบคลิปพอดีเลยมาถึงนี่พอดี
รอพี่นุ้ยพี่นุ้ยก็ยังไม่ทันมาเลย
ไม่มาบอก
จ้ะ
ไม่รู้พี่นุ้ยแกไปไหน
แกบอกแกไปสุรินทร์ไป ซื้อของด้วย
ขี่รถเสียสวนกัน
นั่น
อ๋อ เท่าไหร่ซีนเมื่อกี้ตัวเท่าไหร่
ก็เลย ครับ600กว่าบาท
ไอ้ 608
ซื้อมาทั้งสองเลยบ่
โอ้600จ้ะเท่าไหร่นะ
ซีน600นั่น600กว่า
600กว่าเลย
ซื้อมันเดียวบ่
สอง
สองอัน
สองอันเลย
ผมว่าจะใส่สองอันแล้ว
ไอ้นั่นประกอบแล้วไม่ใช่
ไม่ว่าจะใส่ไอ้นั่นน่ะเพลาน่ะ สักสองอันแล้วลังเล
น่าจะทั้งสองอันนะ
ผมลังเล
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
ผมว่าน่าจะได้นะ
จริงนะ
ครับ น่าจะได้ ผมก็เลยใส่อันเดียวแหละแล้วก็นี่ผมเอาน้ำมันเอาอะไรหยอดดูแล้ว
อ๋อนะ
ไม่รั่ว ครับไม่รั่ว
แล้ว
ผมอัดเองใส่เองเลย
เย็นนี้ก็น่าจะได้ประกอบอยู่
โอ้ ทีนี้ได้ประกอบอยู่
ให้ลูกพี่เขาใส่แล้ว
ไหน
ให้ลูกพี่ใส่ปิ่นให้พี่นุ้ยลูกพี่โปย
อ๋อ พี่ปอยพี่ปอย
ใส่ตลาดลูกพี่บนพาใส่เกียร์หกล้อใส่เกียร์รถพี่ดุ้ยแหละ
<laughs>
<laughs> บอก
ครับ
เออ
อ๋อหกล้อนะ
ครับ
จ้ะ
หกล้อสีนุ้ยนะ
ครับ
ยังไม่เสร็จบ่
นี่แหละเสร็จแล้วมั้งป่านนี้
น่าจะเสร็จแล้วป่ะนี้
ครับพาใส่เกียร์อะ
ไม่อยาก
<laughs> ลูกพี่พาใส่เกียร์ก็ได้
ลำแบบ
แกบอกว่าไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งรีบกลับ
อย่าเพิ่งรีบละ
ใครเสียนุ้ย
เสียปุย
อ๋อเสียปอย
พี่นุ้ยไม่อยู่แล้ว
บอก หลังปอยหลังปอยโอ้นี่ขัดหมดแล้วเด็
ครับ
เหลือนิดเดียวเอง
ครับเลย
ตามซอกตามซอย
ตาม
โอ้ แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว ช่างสี โอ้นี่
บอกใครสนใจต้น
อันนี้เกียร์เองไหมนี่ อ๋อเลือกเก็บอีก โอ้โหเมื่อวานไปไหนมา
วัน เป็นช่าง
เป็นช่างปูนเหรอ
ช่างปูน
ได้ทุกช่างเลยนะ
โอ้ช่างสีแน่นอนนะขยัน
ได้ข่าวว่าสาวติดตรึมเลย
โอ้
ว่าไม่เปลี่ยนหน้าเลยนะสาวโอ้อะไรนะไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
เล่นนะ
ใช่ไหมเย้
จริง
โอ้บักกระมมกินมาเคยน้องเสร็จเลย
<laughs>
หยอกครับหยอก
เมื่อวานไม่ต้องรับหน้าแทนเลย
แต่ก็หยอกจริงๆแหละเรื่องจริง
เกือบโดนตะมองแล้ว สู้ถือตะมองมาแล้วนะ เจ็บทวด เดินมาบอกเลยก็ยอมกันเลยรู้แกไปรู้มาจากไหนอ่ะ
อ๋อ ยายเหรอ
นั่นแหละที่ผมแกเรียกผมไปน่ะ
อันนั้นยายคนนี้เหรอ
ยายทั้งสองคน
ยายเดียวกันอ่ะ
ทั้งสองเลยครับ
ยายเดียวกัน
อ๋อยายทวดเดียวกันเลยนะ
เก่า
อ๋องั้นก็แปลว่าพี่น้องกันลูกพี่ลูก
ครับพี่น้องกัน
ลูกพี่ลูกน้อง
น้องกันเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห ฝั่งนี้ผอมฝั่งนี้อ้วน
ค่ะ งานสีก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้สวยดีเนาะ
ครับ
ขับไปแจ่มเลยนะ
ครับผม
ไม่ต้องทำสีหรอกเอางี้แหละ
นี่หนูพูดไปก่อนแล้วมันไม่ต้องทำสีเนี่ยพูดเตือนนะ
อ้าว ยังไงเนี่ย สีแดงนี่
สีแดง
สีแดง
สวยแล้ว
โอ้ขัดได้นี้ก็สุดยอดอยู่
แต่ไม่เจอรอยร้าวเนาะ
ครับ
ไม่มี
เห็นแต่รอยเชื่อมไม่มีรอยร้าว
รอยร้าวเนาะมีรอยเชื่อมบ่
<laughs>
ตรงนี้เนาะ
ดีเด้
ก็มีตรงนี้เองนิดเดียว
มีนิดหน่อย
แค่นั้นเอง
ครับที่ปลวกมันกิน
ทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ก็ไม่เท่าไหร่
ตี
เวลาพี่มงคลมานี่ผมพูดได้นะถ้าพี่ไปอยู่นี่ผมพูดไม่ได้นะ
บอก อย่างนั้นทำกระท่อมไว้ตรงนี้แหละ
ผมคิดไม่ออก
พูดทั้งวัน
นั่นแหละ
คุยกันง่ายดี
ว่าถ้าถ่ายมาคนเดียวมันพูดไม่เป็นหรอก
เหรอ มันเหงาบ่
ไม่พูดเร็วเกิน
ยิ่งให้กีอัดคลิปตัวเองนะไปแล้วโอ้โห
เดี๋ยวให้เจ๊กลับขับรถกลับบ้านก่อนเลย
<laughs> บอกจะปลูกกระท่อมอยู่ที่นี่แหละ
เออ
นี่เด้เดี๋ยวผมจะประกอบตัวเดินแล้วเดี๋ยวรอพี่นุ้ยเนี่ย
ขอปะขอรอซื้อนี่ก่อน
รอดินมันแห้งด้วยเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs>
ล้าง แต่ฝั่งนี้ประกอบเสร็จแล้วเนาะ
ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้ะฟังนะ
ยังไม่เติมน้ำมันนะครับ
อันนี้ประกอบแต่เมื่อเย็นใช่ไหม
ครับ
หมุนได้ไหมนี่
ออกเมื่อเช้าพี่
หมุนไม่ได้พี่
ก็เมื่อเช้าบอก
โอ้ผมตื่นมาตั้งแต่
เออเมื่อเช้าเลยเนาะ
6 โมงเกือบตี 5
นี่
เออว่ะ
<laughs>
ใช่ตอนเย็นตอนเย็นก็มืดแล้ว
เขามีแต่ตี 5เกือบ 6 โมง 6 โมงเกือบตี
ครับ
5
จน
ไม่ใช่ตี
นั่นเลย
5เกือบ6 โมงนะ6 โมงเกือบตี 5
นาฬิกาถอยหลัง
นาฬิกาถอยหลังมันก็อ่านในนั้นเมื่อวานอะ เสียงเฟืองหนึ่งยังไม่เติมน้ำมัน
บอก อ๋อถ้าเติมน้ำมันมันก็เงียบกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่น้ำเฟืองมันอยู่สูงเนี่ยเนาะ
ครับผม รูก็ไม่ได้เจาะเลยเดี๋ยวผมต้องเติม
เอาตกลงไม่ได้เจาะปะ
ครับแต่อุดอันนี้แทน
กิเปลี่ยนใจเนาะ
อุดอันนี้แทน ผมก็จะใส่มันจะมีรู
เติมน้ำมันตรงนี้เลย
ครับมีรูเข้าไปข้างในครับ
ดูข้างๆ
ครับข้าง
โอ้แต่ฝั่งนี้นี่ ต้องเติมเยอะนะเนาะ
ครับ เยอะทางนู้นเยอะกว่าพี่
ทางนู้นเยอะกว่าปะ
เติมเกือบเต็มทั้งสองข้างเลยพี่ โอ้น้ำมันมันแพงที่เป็นในถังละ2,000กว่า
น้ำมันอะไร
น้ำมันเฟืองเกียร์ น้ำมันเกียร์นะก็น้ำมันเกียร์เนาะ
แต่ดีมันก้อนมันเล็กเนาะ
อืม
ครับผมซื้อมาถังหนึ่งกับอีก6
มันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่
ลิตร
ตอนแรกคิดว่า
ตอนแรกผมว่าจะซื้อทั้งสองถังแล้วผมดูไปคงจะเหลือ
<laughs> ไม่ตอนแรกคิดว่าประมาณราว 1,800
อ๋อนี่ใช่ไหมรูนี่ รูนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อเขามีรูให้ด้วย
ครับ
เขามีอย่างนี้ทุกคันบอก
มีเกือบทุกคันนะพี่
จริงไหม ไม่เคยสังเกตดิ นี่ครับ เขาใส่ ไปรูนี่นะ
หยอดสาย
แล้วทำไงจะถึงให้มันถึงปืนนี่ต้องอัดไปเลยบ่
ครับ ได้พี่ยกล้อพี่ ยกล้อ
อ๋อตลับก่อนวะ
ครับครับใช่ครับ
เอียงก่อนวะ
เอียงก่อนครับ เราก็ยกถนนขึ้นเลยครับ
เอียงเฟรมใช่ไหม
ครับเนี่ยถอดไอ้นั่นออกตอนนี้กดไม่ได้เลยพี่ ขัดสีออกแล้ว กดไม่ลง
มันหนักสีใช่ไหม
มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ
<laughs> หนักเกี้ยวจริงๆนะ
ฝั่งนี้เรียบร้อยครับ
ครับเสร็จแล้วต้องอุดดีๆนะพี่
เสร็จแล้ว อุดดีๆเดี๋ยวหนูเข้า
ดูเข้า
แย่เลยนะ
<laughs>
น้องกาวเมื่อกี้น่ะให้สนิท <laughs>
โอ้นี่เหมือนใส่เหล็กใหม่เลยนะ
ฝั่งนี้นี่ล้าง
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
นี่พี่ดูฝั่งนี้ด้วยนี่
ทำไม
นู่นตัวเดินนะ
โอ้ฝั่งนี้
ล้างแล้วเหลือเอาน้ำมันมา
ล้างแล้ว
ลูบ
ให้แต่จริงก็นอนใส่ได้นะ
ต้องทำสีไหมข้างในต้องทำสีไหม
จริงๆนะ
<laughs> สีแดง
ใคร
อันนี้
จะลุกเข้าไปดูเหรอคะเนี่ย
สีแดงกับสีเหลือง
เราไม่ต้องใช้ประกินเนาะ
ครับทากาวเลยครับ
ทากาวเลย แต่ก็ตอนมาเขาก็ไม่ได้ใช้ประกิน
ครับผม
เขาทากาวเอา
ถ้าเราปล่อยแบบ
นี่นะ
ทากาวหนาๆนะพี่แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งสนิทนี้ก็อยู่เลยนะครับ
ก็แทนประกินได้เลยแล้วเนาะ
ครับ กาวนี่หนานะพี่ <laughs> เมื่อเช้าได้ยกอีกรอบหนึ่ง
ทำไม
ผมลองของผมลองใส่ดูแบบไม่ต้องเคาะลูกปืนออกเลย ใส่ไปใส่ไม่ได้เลย มันแน่นเพราะว่าเพลาไอ้นี่ก็ใส่คนเดียวแล้วเจ๊เกียวก็ถ่ายคลิปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็เลย
แล้วตัว
ให้ใช้หนูไปงัดพองัดไม่ได้ดังใจก็ว่างัดไม่เป็นไอ้คนก็คนมันงัดไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
โอ้ยกหนักจนหนักไม่พอขาไปจุ่มมือคลิป
เออแล้วพี่ลืมดูแล้วลูกปืนล่ะยังไง
ผมเคาะออกเลย
เขาออกใหม่
ครับ
ใส่แบบเดิม
นั่นไหนพี่
ใส่แบบที่เขาใส่มาฝั่งนี้ใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่พี่นี่เคาะลูกปืนนี่นี่
อ๋อเปลี่ยน
จุดนี้
อ๋อ
ไอ้นุ่นก็ใส่แบบนั้นแหละ
นั่นแหละมันติด
ตอนนั้นใส่แบบที่สายันว่าใช่ไหม
ครับใส่แบบของผมที่ผมว่าเลย
อืมอืม
แต่ผมเคาะตัวนี้ออก แล้วก็ใส่ง่ายเลยอันนี้ยกเข้าเลย
อ๋อ
ก็ได้
เออ เจ๋ง
ถ้าเกิดของ200ด้วย
เนาะ
ครับนี่อยู่นี่เลย
อยู่ในว่าอยู่เนี่ย
นั่นดีนั่นเลยโอ้นักเลงไม่ยอมมาเอามีดเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าก็น่าจะ ประกอบ ตัวเดิน ฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่า น่าจะประมาณเย็นๆสายันก็น่าจะประกอบแล้วค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ